สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องโซล่าเซลล์นะ ประสบการณ์ผมเจอมาด้วยตัวเองนะ เพราะความที่ไปเชื่อคนอื่นนี่เสียเงินยิบเสียเงินย่อยแล้ว ผมซื้อแผงซื้ออะไรมายิบยิบย่อยๆเพราะเชื่อคนอื่นนะเนี่ย นะครับชุดนี้นี่ ผมประกอบขึ้นมาเองนะ ผมประกอบขึ้นมาเองก็คือ จริงๆแล้วที่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยจริงๆผมถอดใส่ถอดใส่ถอดเอานู่นออกถอดไอ้นี่ออกเอานี้มาใส่จับนู้นจับนี้ มาใส่จนมัน จนเอามา ใช้กับตู้เย็นนะ ตู้เย็นผม ตู้เย็นผมมัน หกจุดสี่ คิวนะ แล้วก็ใช้แบตลิเธียมนะ สิบสองโวลต์นะแบตลิเธียมสิบสองโวลต์ร้อยแอมป์นะ แล้วก็มาใช้กับตู้เย็น ใช้กับตู้เย็นหนึ่งตู้ แล้วก็หลอดไฟนะ หลอดไฟ แล้วก็หุงข้าวเนี่ย หุงข้าวหม้อนี้นะ แล้วก็พัดลมสองตัวนะ ใช้แผงหกร้อยวัตต์ กระจกสองด้านนะอันนี้ไหวนะอันนี้ผม ผมประกอบขึ้นเองนะแล้วผมทำเองนะลองผิดลองถูกจนเสียตังค์ยิบเสียจังย่อยจนผมมาทำเองจนได้จนใช้ตู้เย็นได้นะ นะนะครับอันนี้ เนี่ย